ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับพี่มีแจกโค้ดนั่นเองนะครับน้องๆก็คือเป็นโค้ดทางด้านของ Garena Free Fire Thailand นะครับได้แจกลงมานะครับแล้วก็โค้ดตัวนี้นะครับมีขีดจำกัดด้วยนะครับน้องๆก็คือมีจำกัดด้วยนะครับน้องก็มีสิทธิ์ได้ยกเซิร์ฟนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับใครเร็วใครได้แน่นอนนะครับน้องสำหรับโค้ดแบบนี้นะครับก็คือเป็นโค้ด skin ปืนถาวรนะครับก็เป็นโค้ด skin ปืน AUG นั่นเองนะครับน้องที่ผ่านมานะครับพี่ก็แจกไป2โค้ดแล้วนะครับน้องๆก็คือใส่ได้วันเดียวเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือถึงเที่ยงคืนวันนี้นะครับน้องก็รีบเอาไปใส่กันหน่อยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากใส่หรือว่าใส่ได้นั่นเองนะครับน้องๆก็กลับมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับเพราะว่าโค้ดตัวนี้นะครับมีขีดจำกัดนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับพี่ก็รีบมาแจกให้น้องๆเลยนะครับน้องกลัวน้องๆนะครับจะไม่ได้รับของทันเพื่อนนั่นเองนะครับน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมคอมเมนต์นั่นเองนะครับน้องๆทุกคอมเมนต์นะครับเนาะมีนะครับน้องๆก็คือมีสิทธิ์ลุ้นรับเพชรด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเรื่องโค้ดนะครับน้องๆวันนี้พี่มีแจกแน่นอนนะครับเนาะก็เป็น skin ปืน AUG หรือว่าปืน AUG นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆวันนี้นะครับแจกโค้ดหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็เมื่อก่อนนะครับพี่แจกไปแต่ละวันนะครับน้องๆก็คือ3วันติดแล้วนะครับเนาะก็เป็นโค้ดแบบนี้นะครับน้องๆก็คือใส่ได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับเนาะเราก็ยังเหลืออีกนะครับน้องๆก็คือวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกอีกนะครับน้องๆเพราะว่าโค้ดตัวนี้มี4โค้ดนั่นเองนะครับเนาะแต่ละวันนะครับเขาจะเอามาแจกนั่นเองนะครับน้องๆก็มีแต่โค้ดแรงๆนะครับเนาะก็มีทั้งด้าน AK บัตรเพชรบัตรปืนนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นแบบว่า skin ปืน AUG นั่นเองนะครับเนาะก็มีสิทธิ์ลุ้นถาวรนั่นเองนะครับน้องๆก็ขึ้นอยู่กับดวงน้องๆนะครับว่าจะได้ถาวรหรือเปล่านั่นเองนะครับเนาะส่วนโค้ดนะครับน้องๆพี่จะขึ้นตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็ติดตามกันด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่มีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับน้องๆก็คือใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยนะครับน้องๆตัวละครเอหลอก1ตัวแล้วก็บัตร Garena 200 บาทนะครับหรือว่าประมาณ510เพชรนั่นเองนะครับน้องๆก็รับกันไปแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะเข้ามาแล้วต้องกดไลค์กดแชร์เท่านี้นะครับน้องๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับแล้วนะครับเนาะก็ทำง่ายๆนะครับกติกานั่นเองนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ UID หรือว่าชื่อเฟซตัวเองนะครับน้องๆให้พี่ติดต่อหาได้นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแต่ก่อนที่จะไปเอาโค้ดนะครับน้องๆพี่ขออธิบายนิดนึงก่อนนะครับก็คือเรื่องโค้ดนะครับน้องๆก็เกี่ยวกับกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะก็กิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับน้องๆก็คือ GM เขาได้เอาโค้ดมาแจกนะครับก็เกี่ยวกับกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับก็คือวันอาทิตย์นะครับน้องๆก็คือวันพรุ่งนี้นะครับตอน 20 นาฬิกานะครับเราสามารถเข้าไปเชียร์ได้นะครับเนาะดูพร้อมกันนะครับน้องๆก็รับไปเลยนะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของตัวละครฟรีๆนะครับ27 ตัวนะครับน้องๆแล้วก็ ถ้าดูครบ 300,000 คนเมื่อไหร่นะครับน้องๆก็รับไปเลยนะครับเนาะ skin ปืนฟรีท่าทางฟรีแล้วก็ ice wall ฟรีๆเลยนะครับน้องๆก็เป็น skin ice wall นั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่มี skin ice wall ไม่มี skin ปืนเลยนะครับเนาะแล้วก็แบบว่าไม่มีท่าทางเลยนะครับกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับน้องๆแล้วก็เรื่องโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็เกี่ยวกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆเพราะว่าโค้ดแต่ละโค้ดที่มาแจกนะครับก็มาจากกิจกรรม Free Fire World Series ทั้งนั้นเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เรื่องโค้ดนะครับอย่ามาว่าพี่นะครับน้องๆก็คือใครเร็วใครได้นะครับเนาะเพราะว่ามันมีขีดจำกัดนะครับใส่ได้ 4,000 คนเท่านั้นนะครับต่อ1โค้ดนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆวันพรุ่งนี้นะครับพี่มีแจกอีก1โค้ดนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่รอเอาโค้ดนะครับน้องๆก็โค้ดเกี่ยวกับ Free Fire World Series นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้ของฟรีนะครับ20 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับก็สามารถเล่นกิจกรรมตัวนี้ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะเปิดให้จองวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับน้องๆแต่ก่อนที่จะเล่นกิจกรรมตัวนี้ได้นะครับต้องเข้าไปดูก่อนนะครับน้องๆก็คือแบบว่าสามารถเข้าไปดูกันได้นั่นเองนะครับเนาะให้ครบ 300,000 คนนะครับน้องๆก็รับไปเลยนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่สายฟรีนะครับก็คงชอบแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมแบบนี้นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆก็คือถ้าดูครบ 250,000 คนเมื่อไหร่นะครับก็เข้ามารับได้เลยนะครับน้องๆตัวละครนะครับให้เราเลือกนะครับถึง 27 ตัวนะครับเราสามารถเลือกได้ 1 ตัวในนี้นะครับน้องๆจะเอาตัวไหนก็ได้นะครับเนาะก็มีทั้งตัวฟรีแล้วก็ทั้งตัวเติมเพชรนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ขาดตัวไหนอยู่นะครับก็สามารถเข้ามารับตรงนี้ได้นะครับเนาะถ้าดูครบ 250,000 คนนะครับน้องๆพี่เชื่อว่านะครับไม่ยากเกินควรนะครับน้องๆ 250,000 คนนะครับเนาะเพราะว่าดูเยอะกว่านี้ก็มีมาแล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็อย่าลืมนะครับน้องๆเข้ามาดูกันได้นะครับน้องๆวันนี้ก็เท่านี้นะครับกิจกรรมนะครับน้องๆแล้วก็ไปดูการแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับน้องๆสำหรับเรื่องโค้ดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือโค้ดก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็น YDL นะครับ DYQ TZPF 3 TW นะครับน้องๆก็พี่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะพูดไปทำไมนะครับเมื่อน้องๆนะครับแคปหน้าจอได้อยู่นะครับน้องๆแล้วก็พี่จะคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ให้นะครับน้องๆก็สามารถคัดลอกนะครับไปใส่กันได้นะครับก็มีกันถึง3โค้ดนะครับเนาะก็ได้มาแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็น skin ปืน AUG ตัวนี้นะครับน้องๆก็พี่บอกเลยนะครับเนาะมีลุ้นถาวรแน่นอนนะครับแต่ skin ปืน AUG ตัวนี้นะครับน้องๆพี่มีแล้วนะครับเนาะก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่มีนะครับก็สามารถเอาโค้ดที่พี่แจกวันนี้นะครับไปใส่ได้นะครับน้องๆก็เป็น skin ปืน AUG ตัวนี้นะครับมีสิทธิ์ลุ้นถาวรนะครับน้องๆก็ขึ้นอยู่กับดวงน้องๆนะครับเนาะว่าจะได้ถาวรหรือเปล่านั่นเองนะครับเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับน้องๆพี่ยังงงเหมือนกันนะครับว่าพี่มี7กล่องอยู่แล้วหรือว่าพี่มีกล่องเดียวนะครับหรือว่ามันได้กล่องเดียวนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดไปเลยนะครับน้องๆโอ้โหเกลือจะจัดเลยนะครับน้องๆก็เกลือเหมือนเดิมนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมาวันนี้นะครับน้องๆก็คือมีกิจกรรมดีๆมาแจกอีกแล้วนะครับน้องๆก็คือแบบว่าทาง Garena Free Fire นะครับลดบัตรสร้างห้องนะครับเนาะ 70% กันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับเพียง 29 เพชรเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับก็มีมาวางขายแล้วนะครับน้องๆก็สามารถมาซื้อกันได้นั่นเองนะครับเนาะก็แบบว่าจาก 450 เพชรนะครับเหลือเพียง 100 กว่าเท่านั้นนะครับน้องๆก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับดีๆนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆก็ยังมีทางด้านของ skin ปืนนะครับเนาะที่มาวางขายนะครับน้องๆก็เป็น skin ปืนตัวใหม่นั่นเองนะครับเนาะก็เป็น M14 นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับหลายคนก็คงอยากได้นะครับน้องๆก็คือวันพรุ่งนี้ก็รอลุ้นเอานะครับเนาะว่าหมายเลขอะไรจะชนะนั่นเองนะครับน้องๆก็พี่มีบอกนะครับว่าพี่มีแจก Garena บัตร Garena ด้วยนะครับก็อย่าลืมกลับไปคอมเมนต์โหวตกันได้นะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆก็อย่างกล่องปืนนะครับที่พี่บอกนะครับน้องๆก็คือกล่องปืนตัวนี้นะครับได้เข้ามาวางขายแล้วนะครับก็อยู่ที่60เพชรเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับหรือว่าอยากสุ่มนะครับก็สามารถเข้าไปสุ่มกันได้ในร้านค้าแล้วก็คลิกเข้าไปตรงอาวุธได้เลยนะครับน้องๆก็คือกล่องหนึ่งนะครับอยู่ที่60เพชรเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่มองหาชุดดีๆนะครับก็คือพี่มีชุดมาแนะนำนะครับน้องๆก็เป็นชุดทางด้านของชุดคาบุกินั่นเองนะครับเนาะก็สามารถไปสุ่มกันได้นะครับน้องๆก็จะหมดวันนี้แล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้สุ่มนะครับน้องๆก็ถือว่าจะพลาดไปเลยนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากสุ่มก็สามารถเข้าไปสุ่มกันได้นั่นเองนะครับน้องๆก็มีอยู่ที่39เพชรแล้วก็59เพชรต่อครั้งนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าทางบูย่านะครับน้องๆตอนนี้นะครับเอากลับมาวางขายแล้วนะครับอยู่ที่399เพชรเท่านั้นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ท่าทางบูย่านั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนก็คงอยากได้นะครับสำหรับท่าทางบูย่านั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ได้มาแจกโค้ดแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกได้นะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยนะครับน้องๆตัวละครเอหลอก1ตัวนะครับเนาะแล้วก็บัตร Garena มูลค่า200 บาทนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็กิจกรรมยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆก็คือวันเสาร์นะครับก็เป็นวันนี้นะครับน้องๆเมื่อเช้านะครับพี่ให้โหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้โหวตนะครับน้องก็สามารถเข้าไปโหวตกันได้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้กิจกรรมจากพี่หรือว่าอยากได้ของจากพี่นะครับก็สามารถไปโหวตกันได้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของจากพี่นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้นะครับตื่นแต่เช้านะครับน้องๆก็คือพี่มีเฉลยกิจกรรมนะครับตอน7 โมงเช้านั่นเองนะครับเนาะพี่จะอัพคลิปหรือว่าโพสต์คลิปตอน7 โมงเช้านั่นเองนะครับน้องๆก็อย่าลืมตื่นแต่เช้ามารับของกันได้นะครับน้องๆแล้วก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเมื่อวันพรุ่งนะครับน้องๆก็คือวันพรุ่งนี้นะครับพี่จะมีแจกโค้ดอีกโค้ดหนึ่งนะครับน้องๆก็ประมาณนี้เลยนะครับก็คือเป็นโค้ดนะครับเนาะลุ้นได้ยกเซิร์ฟนะครับน้องๆก็คือใส่ได้ 4,000 คนนะครับเนาะแต่ใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับทุกคนสามารถใส่ได้หมดนะครับน้องๆก็คือแล้วแต่นะครับเนาะว่าคนไหนจะใส่ทันไม่ทันนั่นเองนะครับน้องๆก็คือโค้ดตัวที่พี่แจกนะครับถ้าคนไหนใส่ทันนะครับก็กลับมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่ามันกำหนดแค่ 4,000 คนเท่านั้นนะครับน้องๆก็สามารถเอาไปใส่กันได้นั่นเองนะครับเนาะใครที่ใส่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนั่นเองนะครับน้องๆก็ยังเหลือโค้ดวางพรุ่งนี้อยู่นะครับเนาะก็สามารถติดตามคลิปพี่ได้หรือว่าติดตามช่องพี่ได้นั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้โค้ดจากพี่หรือว่ายังไม่ได้ของจากพี่นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับหรือว่าดูคลิปพี่มาถึงจุดนี้นะครับก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับว่าดูคลิปพี่จนจบนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าใครที่ดูคลิปพี่จบนะครับพี่จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ด้วยนะครับน้องๆแต่อย่าลืมนะครับเนาะคอมเมนต์ UID หรือว่าชื่อเฟซตัวเองเข้ามากันได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าถ้าใครไม่คอมเมนต์ UID หรือว่าชื่อเฟซตัวเองนะครับพี่ก็จะแจกของให้ไม่ได้นะครับน้องๆเพราะว่าพี่ติดต่อหาไม่ได้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือแบบว่าใครที่จะคอมเมนต์นะครับก็คอมเมนต์ชื่อตัวเองหรือว่าชื่อเฟซตัวเองด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับที่พี่แจกคนดูนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นการสุ่มคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ได้แจกโค้ดไปแล้วนะครับเนาะเราก็รายงานกิจกรรมด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบก็คอมเมนต์มาได้นั่นเองนะครับน้องๆแต่อย่าลืมนะครับเนาะห้ามคอมเมนต์หยาบด้วยนะครับน้องๆก็คือห้ามว่าพี่อย่างงู้นอย่างนี้นั่นเองนะครับเนาะไม่งั้นพี่จะบล็อกหรือว่าแบนไปเลยนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เกียรติกันด้วยนะครับน้องๆก็คือพี่ให้เกียรติน้องๆน้องๆให้เกียรติพี่นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับน้องๆสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย